อดีตสองดาราดังพรรคเพื่อไทยลงตรังช่วยหมอน้ำหวานหาเสียงปราศรัยย่อยชาวบ้านแห่เซลฟี่เพียบ ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกาที่ลานวัฒนธรรมตรัง ข้างตลาดเซ็นเตอร์พอยต์เขตเทศบาลนครตรัง ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษ จิตอารีรัตน์ อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคเพื่อไทย นายอัตชัยอนันตเมฆ อดีตดาราดัง ลงตรังซึ่งเป็นพื้นที่หาเสียงของทันตแพทย์หญิงสรวี หรือหมอน้ำหวาน ภัทรอิสริยาชัย ผู้สมัครสสตรังเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย ขึ้นเวทีปราศรัยย่อย โดยมีประชาชนมาร่วมฟังการปราศรัยนับพันคน พร้อมมอบดอกไม้และพวงมาลัยดาวเรืองและชาวบ้านยังพร้อมเพรียงร่วมกันใช้มือถือของตัวเอง เปิดไฟฉายส่องไปอย่างเวทีพร้อมกัน เพื่อส่งสัญญาณแสดงถึงการให้กำลังใจกันอีกด้วย โดยหมอน้ำหวานพูดสโลแกน คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน พร้อมชูนโยบายเน้นเรื่องการปรับราคาพืชผลทางการเกษตร ซึ่งหัวใจหลักของจังหวัดตรัง ก็คือพ่อแม่พี่น้องที่ประกอบอาชีพชาวสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมัน เพราะฉะนั้นเน้นปรับราคาด้านการเกษตรยกแผง ไม่ว่าจะเป็นยางพารา ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง ข้าว ข้าวโพด และนโยบายด้านการท่องเที่ยว ซึ่งจังหวัดตรังของเรายังเป็นเมืองรอง จะดันขึ้นให้เป็นเมืองหลัก เน้นดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติและต่างจังหวัดให้เข้ามาเที่ยวที่จังหวัดตรังมากยิ่งขึ้น นโยบายอื่นๆก็จะเป็นเรื่องปรับราคาพลังงานลดลงทันทีหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวัน เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท และนโยบายไฮไลท์ก็คือ ดิจิทัลวอลเล็ตเติมเงินให้กับคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ที่ถือบัตรประชาชนคนไทยคนละ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ในส่วนการเดินหาเสียงกระแสของพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งของตนเองนั้นถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการปราศัยย่อหรือเดินเคาะประตู เพราะนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตรังเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง และที่สำคัญ พรรคเพื่อไทยเคยทำนโยบายที่ทำได้แล้วและทำได้จริง ซึ่งนโยบายที่ปล่อยออกมาครั้งนี้จะช่วยให้เศรษฐกิจของไทยแก้ปัญหาปากท้องได้ดียิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของการแข่งขัน เชื่อว่าทุกสนามย่อมมีการแข่งขัน ซึ่งตนเองเชื่อว่าชาวตรังโดยเฉพาะเขตหนึ่ง จะพิจารณาจากนโยบายและตัวอย่างของความสำเร็จ ด้วยนโยบายที่เราเห็น ทำได้แล้วทำได้จริง และจะให้โอกาสพรรคเพื่อไทย ให้โอกาสตนเองได้เข้าไปทำงานแทนพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะวันนี้นะคะเปิดวันนี้เป็นเวทีปราศรัยย่อยนะคะก็จะมีท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะคะเลขารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะคะแล้วก็ท่าน พร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะคะเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อแล้วก็อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็ทีมพี่โด่งนะคะนักแสดง นักแสดง นำเมื่อก่อนนะคะแล้วก็มีพี่ๆทีมทีมผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยหลายๆท่านค่ะ
เราชูอะไรบ้างครับนโยบายอะไรบ้าง
นโยนโยบายหลักที่ชูนะคะก็ ปรับราคาพืชผลผลิตทางการเกษตรปรับราคาขึ้นนะคะยกแผงเพราะว่าหัวใจหลักของจังหวัดตรังก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมันนะคะเพราะฉะนั้นนโยบายหลักที่จะชูในวันนี้นะคะที่จะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องก็คือนโยบายผลักดันพืชผลผลิต ปรับราคาขึ้นทางการเกษตรนะคะยกแผงไม่ว่าจะเป็นราคายางราคาปาล์มพวกมันสำปะหลังข้าวโพดหรือว่าข้าวนะคะปรับพวกสินค้าสินค้าทางการเกษตรให้ปรับราคาสูงขึ้นนะคะส่วนนโยบายที่สองก็คือนโยบายด้านการท่องเที่ยวนะคะผลักดันจังหวัดละจังหวัดตรังของเรานะคะที่เดิมเป็นตอนนี้เป็นเมืองรองนะคะผลักดันให้จังหวัดตรังเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองหลักนะคะเพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวจากต่างชาติหรือว่าจากต่างจังหวัดต่างจังหวัดเข้ามาเที่ยวให้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสองนโยบายที่ชูวันนี้ก็คือ ราคาพืชผลผลิตทางการเกษตรปรับราคาให้มีสูงขึ้นนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวผลักดันจังหวัดตรังเปิดการท่องเที่ยวให้เป็นเมืองหลักนะคะส่วนนโยบายอื่นๆก็จะเป็นพวกลดราคาพลังงานนะคะพวกค่าไฟซึ่งตอนนี้ค่าไฟแต่ละบ้านถือว่าสูงมากนะคะค่าไฟค่าน้ำมันแล้วก็ค่าแก๊สปรับราคาพลังงานลดลงทันทีหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะคะแล้วก็จะมีนโยบายขยายโอกาสพวกค่าแรงขั้นต่ำหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็คือจะปรับค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันแล้วก็เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็นโยบายไฮไลท์เลยสำหรับพรรคเพื่อไทยก็คือ Digital Wallet ก็คือ เพิ่มเงิน เติมเงินให้กับคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะที่ถือบัตรประชาชนคนไทยคนละ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ค่ะ
นอกจากนโยบายของพรรคแล้วเนี่ยนโยบายส่วนตัวของคุณหมอหวานเองเนี่ยค่ะมีอะไรที่เราไปนำเสนอกับชาวบ้านบ้างคะ
ค่ะสำหรับหวานก็คือถ้าจะผลักดันเป็นอย่างแรกเลยก็คือผลักดันจังหวัดตรังเปิดจังหวัดตรังให้เป็นเมืองหลักนะคะเพราะว่าหากจังหวัดตรังได้รับการกระตุ้นให้เป็นให้เราเป็นเมืองหลักของการท่องเที่ยวแล้วนักท่องเที่ยวจากต่างชาติหรือว่าจาก ต่างจังหวัดเข้ามาค่ะจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมธุรกิจร้านอาหารหรือว่าธุรกิจขนส่งมวลชนพ่อค้าแม่ขายที่ตอนนี้นะคะเกิดซบเซาทางเศรษฐกิจไม่สามารถขายของได้เพราะว่าเราไม่มีกำลังซื้อจากคนต่างจังหวัดหรือว่าคนต่างประเทศเลยนะคะคือณตอนนี้ก็คือณตอนนี้ก็คือเราเพิ่มถ้าเกิดจังหวัดเราเป็นเมืองหลักอะค่ะเราก็จะเพิ่มการซื้อจากต่างประเทศหรือว่าการซื้อจากคนต่างจังหวัดเข้ามามากขึ้นนะคะ
กระแสเพื่อไทยในเขตหนึ่งเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสเพื่อเพื่อไทยในเขตหนึ่งที่ในส่วนของหวานก็คือถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยถือว่าตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตรังเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็นโยบายหลักๆที่พรรคเพื่อไทยปล่อยออกมาณตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นนโยบายที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง และที่สำคัญคือพรรคเพื่อไทยเคยทำนโยบาย ที่ทำได้แล้วทำได้จริง และนโยบายที่ปล่อยออกมาครั้งนี้ ช่วยให้เศรษฐกิจของไทย ช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศ แก้ปัญหาปากท้อง แก้ปัญหาเศรษฐกิจของไทยได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เขตหนึ่งเองเนี่ยค่ะมีการแข่งขันค่อนข้างสูงทั้งตัวผู้สมัครตัวพรรคการเมืองที่มีพรรคใหญ่ๆเป็นจำนวนมากนะคะเรามองเรื่องของการแข่งขันนี้ยังไงบ้างคะมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหน
สำหรับการแข่งขันแน่นอนว่าทุกสนามการเลือกตั้งย่อมมีการแข่งขันถูกไหมคะ แต่ว่าหวานเชื่อว่านะคะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตรังนะคะ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตรังเขตหนึ่งนะคะสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ หวานเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ทุกท่านจะพิจารณาจากนโยบายและตัวอย่างของความสำเร็จนะคะ ซึ่งนโยบายที่เรามองเห็นว่าทำได้แล้วทำได้จริงและสำเร็จมาแล้วก็คือนโยบายจากพรรคเพื่อไทย หวานเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตรังเขตหนึ่งจะค่อยๆพิเคราะห์นโยบาย และจะให้โอกาสพรรคเพื่อไทยและให้โอกาสหวานเพื่อได้เข้าไปทำงานแทนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตรังเขตหนึ่งค่ะ
ตรังสตอรี่ รายงาน